เราจะแก้ไขจมูกเคสนี้กันนะครับคนไข้เสริมซิลิโคนมาจากที่อื่นนะแล้วก็มีปัญหาเรื่องของซิลิโคนเอียงนะครับปลายจมูกสั้น แล้วก็ตัวปลายจมูกเนี่ยบางใกล้ทะลุนะเดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับเห็นไหม เวลาปลายเนี่ยหนังบาง คนถามว่าทำไมซิลิโคนมันถึงทำให้ปลายหนังบาง แล้วก็จะทะลุได้ก็เพราะว่าจุดนี้เป็นจุดที่รับแรงดันมากที่สุดนะครับแล้วก็เป็นจุดที่เลือดเนี่ยมันเลี้ยงจากด้านโคนวิ่งเข้ามาที่ปลายใช่ไหมครับจากด้านข้างวิ่งเข้ามาที่ปลายเนี่ยตรงนี้จะเป็นจุดที่เลือดมาเลี้ยงได้น้อยที่สุดและรับแรงตึงมีแรงเสียดสีตลอดเวลาผิวหนังก็เลยค่อยๆฝ่อตัวลงช้าๆนะครับดังนั้นเนี่ยตรงนี้เป็นจุดที่อันตรายในยุคปัจจุบันเราแนะนำให้ทำเป็นปลายจมูก open แล้วก็สร้างกระดูกอ่อนเนี่ยที่ปลายขึ้นมาจริงๆเลยนะครับไม่ใช่เอากระดูกอ่อนมาแปะไว้ที่ปลายนะเราสร้างโครงสร้างทั้งหมดขึ้นมาจริงๆเคสนี้เดี๋ยวเราจะใช้กระดูกอ่อนหลังหูสองข้างเหยียดขยายปลายนะครับให้ยาวขึ้นออกไปอย่างนี้ แก้ไขตรงนี้ด้วยการทดแทนด้วยการใช้เนื้อเยื่อกระดูกอ่อนจริงทั้งหมดนะครับเพื่อไม่ให้เกิดปัญหาปลายบางทะลุอีกทีในอนาคตนะครับแล้วก็ปรับทรงใหม่แก้ฐานกว้างนะครับมีการตอกฐานกระดูกแก้ไขเรื่องของสันจมูกที่เอียงล้มนะครับให้มาอยู่ในตรงกลางนะครับโอเคเดี๋ยวมาดูผลลัพธ์กันวันนี้หลังจากที่เราแก้จมูกนะครับโดยการเหยียดขยายแกนจมูกโดยการใช้หลังหูสองข้างนะครับตรงปลายเนี่ยเห็นไหมมีความนุ่มแล้วก็มีการสปริงตัวได้ค่อนข้างดีเลยนะครับเนื้อเยื่อตรงปลายตรงนี้เป็นของจริงหมดนะครับเป็นเนื้อเยื่อจากหลังใบหูทั้งสิ้น นะครับส่วนสันเราแก้ slope ใหม่หมดแล้วตรงละแล้วก็ตัวฐานเนี่ยแคบแล้วนะครับ ซึ่งเกิดจากการตอกฐานกระดูกนะครับที่ถูกต้องนะ